ต้ม
เขา
สวัสดีค่ะ
เขาฝากมาให้พี่บายสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ เจอกันเย็นนี้นะครับ
ค่ะ
พี่เต้จอดไหนอ่ะ
ไม่ต้องรถมาจอดอยู่ออฟฟิศ
เอาเหรอเออดีอ่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์มา
ใส่ชุดนี้เหมือนเวอร์ซาเช่เนาะ
กี่กุ้งอ่ะคุณเต้สองกุ้ง
อะไรคะ
อะไรเวอร์ซาเช่อะไรเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
ชุดเอ้า
อ๋อ
อะไรไม่รู้จักเวอร์ซาเช่
ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อหลงยี่ห้อเย้
อ๋อเหรอ ไม่รู้
นี่ผู้นำแฟชั่นนะเนี่ย
ยี่ห้อมันเวอร์เช่
เอาหิว
โอ้ตอนเย็นเลยอดไปฟินกับเขาเลย เฮ้ยลืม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 
อยากไปมากเลยอ่ะ
เน็ต เน็ตรับหน่อยนะถึงเน็ตจะไม่กินแต่พี่ก็อยากให้รับมันจะวาเลนไทน์แล้วพี่ก็
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
อ๋อ
ช็อกโกแลตไง เฮ้
ไม่กินก็
เอาไป
ค่ะ
ขอให้รับก่อน
โอ้ยตาย
อ่า ก็ให้พี่
ไหนดูซิหัวใจ
พี่ไบร์ทไปแล้ว
ตายไปเลย
เออ
แล้ววันที่สิบสี่หนูไปมีงานที่ไหนอะคะ
ถ่ายหนังสองเรื่องถ่ายเอ้ยถ่ายถ่ายละครสองเรื่อง
ถ่ายละครค่ะ ใช่
คิดถึงปีที่แล้วเนอะปีที่แล้วที่
ตรงกับวันนั้นพอดีใช่ไหมคะ
สุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์ที่ทุกคนให้
อย่างฟินเลยที่ปิดตาเนตอะเอาลูกหัวใจปิดตาเนตอะ
ไม่ต้องมองอะไรเลย
เย็นนี้โดนแน่
เย็นนี้แต่
เย็นนี้เขาจัดแต่
เออวันนี้วันนี้ล่วงหน้า
อยากไปอ่ะ
ใช่วันนี้วันนี้อุ้ยอยากไปนะ แต่ไปไม่ได้ว่ะ
ของหนูสี่
จ๋า
สี่ชั่วโมง
เสียค่าที่จอดรถมา ปั๊มไปยัง
อ๋อปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ปั๊มได้สาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียเพิ่มอีก
ชั่วโมง
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เอามาอยู่เอามาอยู่
เอาไป
เอา
ได้เลยเฮ้ยอาดอาด
ไม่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 
ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นโอเคเอ้ยเนตใต้โต๊ะเว้ย
สี่ชั่วโมงถ้าหนูหนูมาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงเก้าโมง
เนตใต้โต๊ะ
เก้าโมงค่ะ
อ่ะ เออนั่นแหละสี่ชั่วโมง
คืนนี้ก็สองทุ่มครึ่งใช่ไหมที่นู่นอ่ะ จะไปสักกี่ทุ่มกี่ยามป้าป้าเขาจะได้ไปรอ
พี่เต้บอกสามทุ่มเข้าก็ ไปถึงก็
ป้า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 เขาจะได้ไปรอ
สามสองทุ่มครึ่งละมั้งสองทุ่มนิดนิด
ตอนนี้เขามาจากจากบ้านนี่คือมาจากที่ต่างจังหวัดกันเลยนะ
จริงเหรอ
จริงมารอเนสกับไบร์ทเย็นเนี้ย
ใคร เยอะเลย
ก็โม้ไว้ก่อนดิโอ้โหน้องก็ได้ไปเร็วพี่ตุ๊กนี่ไม่รับมุกเลยว่ะ
พี่โอ
อุตส่าห์จะให้น้องไปเร็ว
แล้วพี่โอก็ไม่ไปนะ ไปโม้คนอื่นแล้วไม่ไปด้วยพี่โออะ
หนูถึง หนูถึงที่ที่ชุนกี่โมงคะสองทุ่มเหรอคะ
แล้วก็มองใครมา อ๋อเน็ตเน็ตเน็ตมาไวหน่อยก็ได้สัก
ไม่ค่ะสองทุ่ม
เออจะได้ถ่ายเออไม่รู้เรื่องเลย
สักสอง
สองทุ่มครึ่งสอง
พี่ตุ๊กนี่
สองทุ่มครึ่งนะ
ทุ่มนั่นแหละ
หนูมาสักสองทุ่มก็ได้
สองทุ่ม
สาบิ
อุ้ย
ครึ่งนะ
วให้เออเร็วเร็วไป
เร็วไป
เอ้าไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรอีกเหรอ
ไม่
โอ้ยแต่งอุ้ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยสวยแล้วเชื่อเขาเดี๋ยวเนสไปอย่างนี้เออ
เอาถึงเย็นเลยเนี่ย
แล้วนะตอนนี้
ถึงเย็น
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปทำผมอีกนิดนึง
เออตรงนี้สวย
วันนี้งานฟินทั้งวันอะ
ถ้าสองทุ่มมา
สอง
เดี๋ยว
มันเริ่ม
ทุ่มครึ่ง
เจ๊หมวย
แบบ
นะ
เจ๊หมวยจะมา
เริ่มพังแล้วเนี่ย
เจ๊หมวย
ก็เดี๋ยวก็
อ๋อเห
จะมา
ไปเก็บเก็บตรงนี้หน่อยหรอกข้างนิดเดียว
รอ ใช่ค่ะ ทำไม่
อัด
ใช้ได้
ได้ผมเนี่ยยาก
หรือยังอ่ะโอเมื่อกี้อ่ะ
อัดแล้วเดี๋ยวส่ง
เหรอไปบิวไป
เดี๋ยวส่งบิวให้เนาะ
เอากี่ร้อยดี
เอาสักพันหนึ่ง
เอาเท่าไหร่ลูก
โอ้ยเอามาให้หมดอ่ะ
บ้า เอาไม้หมด
เนาะหมดทั้งหมู่บ้านเลยไหม
ตัวเองร้องกี่เพลงจะให้เขามาหมด
อุ้ยนี่คุ้มนะ มาดู AF ทั้งหมดอ่ะ
ใช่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 
แล้วได้ไปนั่งใน Impact นะ
เขาบอกว่าร้อยกว่าชีวิต
สักสักสามร้อยก็โอเค
เยอะมากอ่ะ
เนทถ้าพี่ซื้อบัตรไอ้สามพันห้าแล้วไปนั่งดูเพลงเดียวนี่พี่ก็คิดนะ
เนาะ
โอ้ยมันเป็นต้องห้ามบอกว่าเพลงเดียวมันต้องไปนั่งดูโชว์
ดูโชว์
อ๋อ มันเป็นโชว์
อืม
เอา
ถ้า
โม้ไว้ก่อนแหละ
ดูหน้าพี่ก่อนอืม
ไม่ต้อง ไอเด็กไหมวะ ต้องอยู่รวมกันถึงจะเห็นเนาะอยู่กระจัดกระจายไม่เห็นเนาะโอเค
ตบยุงตบยุง
เดี๋ยวใช่
งั้นเราจอง stand สูงสุดเลยไหม
มันต้องมารวม ไม่เอา
ใช่ไหม
อุ้ย
เอาราคาเดียว
ไกลไปไหมอ่ะ
ราคาเดียวกันหมด
ไม่ไม่ก็มีสองพันเอง เนสบีเอ็นจองหมดเลยนะ
อ๋อเขาขายเฉพาะสองโอ้ใช่ใช่เดียวแหละเพราะ
ใช่ใช่เขาปิด
เออ เราต้องเอา stand นี่ได้เห็นป้าย
เนส
ป้ายไฟ
เอ็นจองแข่งนะมันต้องเป็นหมื่นนะ
จองข้างบนสุด
แต่นี่เขาขายแค่สามพันห้านะ
เออ
เฮ้ยนี่
อ๋อ
สามพันห้าร้อยที่นั่ง
นี่รูปคู่ใบนะเนี่ย
เอ้าเขากำหนดแค่นี้เหรอคะ
พันห้าพันห้า
ใครวะ
นี่ถ่ายรูปคู่ไบ
ต่ำสุดต่ำสุด
ไม่ไม่จำนวนที่นั่งอ่ะสามพัน
อ๋อใช่
โอ้
ห้าร้อยที่
จำนวนอ่ะสามพัน
ยดี
อ๋อดีแล้ว
ห้า
แม่เฮ้อ
แหละ ดีแล้วแหละ จะได้ดูแบบ
มันจะได้ไม่
เออ
เท่านี้
หลง
ใกล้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 ๆนะใกล้ใกล้ๆนะ
พอ เพราะตอนกล้องแพนอ่ะเขาก็แพนเฉพาะ
ถูกต้อง
ใช่
ข้างบนเขาไม่เห็น
ใช่
ใช่ เออ
ป่ะ เดี๋ยวเราได้จ่าย
สามร้อย
ได้
ค่าที่จอดรถเพิ่ม
สักสามสี่ร้อยก็โอเคแล้ว
โอเค จ้า
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ใครจะทำอะไรคะทุกคนเป็นห่วง
ไอ้เดี๋ยวป้าจะไปอีซี่บายก่อนนะ
ไม่เอา เพราะว่าป้าตุงอุดหนุนเสื้อในราคาไม่เป็นไร
เป็นไง
เน็ตกำไว้
ผู้ใหญ่ให้รับไว้
ผู้ใหญ่ให้ อย่าปฏิเสธ
โอ๊ย เดี๋ยวเราจะไปพูดอะไรอีกแล้ว
ไปขับรถดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เย็นๆเจอกัน
อะไรนะคะ
เอาเส้นเลยไหมหรือที่มามา
อ๋อ ที่ที่นู่นค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้กลับไป
อิจฉาหมอติ่งมากงวดนี้ จองไปไหน
เนส เนสเนสงานร้านเลสซาวอ่ะเนสต้องบอกว่าใครซื้อแล้วอ่ะต้องหยุดก่อนหยุดไม่ให้จอง
ห้ามยังไงอ่ะ
ไม่งั้นคนคนอื่นเขา
ก็ ให้โอกาส
โอ้เนทรู้
จอง
ลูกค้าใหม่
อยู่เนทรู้อยู่
ไม่ทัน
แต่ก็
ให้ต้องให้คนให้โอกาส
ไม่ขำขำมากเลย
ตรงนี้ทัน
อันนี้เน็ตใครดีใครได้
เนี่ย โถ
อีกคนหนึ่งยังไม่เห็นอะไรเขียนจอไว้ก่อนเลย
ค่ะ เขาเร็วจริงๆ
ไม่เคยทันเลยคือ
เนสแล้วป้าป้าไม่
ส่วนใหญ่จะเป็นใคร แม่แม่
ไม่
นี่ไงประตู
เอางี้
ไม่ดูรูปไม่ดู
ทัน ป้าหน่อยก็ทัน
โซเชียล
เอางี้ รูปเสื้อมยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ จองแล้วอ่ะ พี่ยังไม่เห็นเลย
จริงปะเนี่ย
เออ
ระวังรถนะคะ
bye bye
บ๊ายบาย
อุ้ย ข้างหน้ารถสวยจ้ะ
อ่ะส่งทางสอง.